ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์ไม้ขนมต้มซีซั่นที่ 2 นะครับผม มา นี่ ยังไอ้นี่อยู่ทุกคนติดใจหมาป่าตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเอามาฟาร์มเลเวลสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมา แล้วคูณคลิปที่แล้วเราก็ยังอยู่นะ ก็รวบรัด2คลิปไปเลย จะได้ไม่เปลือง amber ด้วยขี้เกียจแบบไปปั๊มเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเอาไปจอดได้แล้ว เจ้าหมาป่าตัวนี้ เดี๋ยวจะมีตัวอื่นมา รีวิวกันต่อ ตัวนี้สีบอกเลยค่อนข้างที่ จะสวยเอาเรื่องอยู่นะ อาหารไม่ต้อง โอเค เดี๋ยวเอา เจ้าหมาป่าของเราไปเก็บก่อน ปิดประตูด้วย เดี๋ยวมี แขกไม่ได้รับเชิญเข้าบ้าน ตอนนี้สัตว์เรืองแสงหรือสัตว์ดันเจียนของเราก็มีค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะนี่ โอ้โห เดี๋ยวขอปิดการแจ้งเตือนก่อน โอเค มา นี่หมาป่าบอกเลย เยอะมากนะ ผมเอาไปตายประมาณ2ตัวนะ ที่จริงมี8ตัวนะ เฉพาะหมาป่านะ8ตัว เยอะมากบอกเลย โอเค ลิฟต์เราไม่ลงนะ กระโดดลงก็ได้ ฮึบ วันนี้คิวของ เจ้าสไปโนนะ อยากเล่นสไปโนแสงถึงเลเวลมันแค่390 แต่ก็ น่าจะ โหดเอาเรื่องนะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปถอดที่ขี่แบบจากตัวเก่าของเราก่อน ที่ขี่เราไม่น่าจะมีเพิ่ม สำหรับสไปโน หรือมีไม่รู้นะ หรือมีวะ ที่ขี่แบบของสไปโนอะ ถ้ามีก็อยู่ในเซฟอันนี้แหละ ไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมี โอเค แล้วก็สี อะไร สีส้มไม่สวย มันต้องสีแดง ตัวนี้สีแดง ไม่น่าสวย สีนี่ดีกว่า สีเขียว น่าจะสวย โอเค เรียกออกมาเลย หลังจากนั้นก็ไปนอนนะ โอเค ตัวใหญ่นะ มันไม่สามารถออกจาก รั้วของเราได้ โอเค มืดเหมือนเดิม นี่ ถ้าตัวใหญ่ๆเราก็ชิวๆนะ นี่ ยิงแบบฟรีเลย มันไม่สามารถออกจากรั้วเราได้ แล้วก็ไม่รู้จะออกจากประตูอันนี้ของเราได้หรือเปล่านะ ต้องมารอลุ้นกัน นี่ติด มันติดนะ ติดบั๊ก มันตัวใหญ่เกินไง ที่จริงเราน่าจะทำให้แบบสูงกว่านี้นะ อาการยังไง นี่ขนาดตอนกลางคืนนะดูสีมันสวยมากนะ ถ้าเราใส่ สีเขียวเข้าไปน่าจะ สวยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นะ เดี๋ยวเราดูกัน เฮ้ย ค่าสลบค่อนข้างที่จะ เยอะเอาเรื่อง ค่าสลบ 20,000 โอเค ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ยิงไป รีบล่วงดิเฮ้ย โอเค แล้วผมลืมเอาเนื้อมา โอ้โห สวยเลย โอเค โชคดีที่ กีก้าของเรายังมีเนื้อเหลืออยู่ โอเค ขึ้นน้อยนะ เทมมิ่งน่าจะ ไม่ถึง 98 นะ ถ้า 98 ปุ๊บ เลเวลมันจะลดไป 1 เวล นี่ไง ลดไปแล้ว เหลือ 193 เวลแล้ว โอเค ได้มาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 580 กว่านะ โอเค เปิดประตูได้ น่าจะออกได้ เฮ้ย เปิดประตูดิ โอเคทุกคนสรุปมันออกไม่ได้ทุกคนโอ้โหซวยเลย โอเคเราก็เรียกมันออกไปก็ได้นะ มันตัวใหญ่เกินว่าแล้วมันออกไม่ได้นะ โอเคแค่เรียกมันออกมานะ มาโอเคตอนนี้สไปโนเราก็ออกมาด้านนอกได้เป็นที่เรียบร้อย นี่ยืนแล้วก็ตบแรงบอกเลย เดี๋ยวมาดูสำหรับ detail ของเจ้าสไปโนตัวนี้นะ ถ้าเราเอาแบบผง amber นะใส่ให้มันก็สีมันค่อนข้างที่จะชัดมากนะนี่ สีเขียว นี่โคตรเขียว แล้วก็ แสงที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะเป็นที่ครีบมันนะนี่ ก็จะเด่นนะเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ แล้วก็มีใต้ท้องตรงนี้ด้วย ที่แบบจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ นี่ สีอันนี้มันจะเรืองแสงนะทุกคน ตอนกลางคืนจะสวยมาก โอเค status ก็ เลือด 13,000 stamina 2,800 น้ำหนัก 900 นะ แล้วก็ damage 800 นะตัวนี้ โอเคมา ลองเล่นสไปโนตัวเขียวของเราดู ไป นี่ตบธรรมดานะมันก็ ค่อนข้างที่จะแรงนะ damage ตัวนี้ แทบจะไม่ต้อง bug ค่า damage กันเลยทีเดียว นี่มันแรงนะ สามารถฟาร์มได้แบบชิวๆนะ นี่เดินตบไปเลย เฮ้ยแต่หน้ามีแก๊ง ของช้างว่ะ ผมชอบฆ่ามันนะช้างเนี่ย มา โอเคตายหนึ่ง เหลืออีกสอง นี่ตบเรียงตัวเลยเข้ามา มาดิ นี่ นี่นี่ตบเป็นลูกเลยเฮ้ยตัวนี้เลือดเยอะ เลือดเยอะเราต้องใช้สูตรนี่ นี่เอาไปกิน เลือดเยอะตีนานนะ ไม่ชอบตีนานอันนี้ 7,000 ต้องใช้สูตรบัก ไอตัวแบบนี้ต้องใช้สูตรโอเคเปิดไปทีนึง ถือว่าลดเยอะอยู่ ตีทีนึงประมาณ600นะตอนนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ เอ้ยเลือดเยอะอยู่ เอาไปกินนี่เหลือ700เลย แรงอยู่ตอนนี้ อะไรอะไรเมกาทีเรียม อย่ามาห้าวกับพี่นะน้อง มา ไม้หมด นี่ ตบเรียงตัวเลย โอ้ยได้มา7ขั้นเลย โอ้โห ขึ้นโคตรจะเยอะ ใครอยากโดนตบบ้องหูบ้าง ก็ตาหน้าเข้ามาเลย เนี่ย เราเจอเหยื่อรายต่อไปแล้ว ก็จะเป็นช้างนะ ผมชอบนะ ฆ่าช้างเนี่ยมันดี เลือดมันเยอะไง ตบได้แบบยาวๆนะ และตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เฮ้ย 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 พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง นี่ เฮ้ย ตัวนี้มันรอดว่ะ เฮ้ย เลือดเยอะว่ะ เลือดเยอะเลยน้อง เฮ้ย ให้มันฟาดห่างเราแบบกระดอนเลย โอ้ย เลือด 8,000 ทีเดียว เฮ้ย เวอร์ ตอนนี้บอกเลยเราโจมตีค่อนข้างที่จะแรงมากนะทุกคน ใครเลือดไม่ถึงหมื่นนี่บอกเลยว่ามีวันช็อตอ่ะ ทีเดียวร่วงอ่ะ นี่ คนเยอะผมชอบ ไอ้อยู่กันเยอะๆเนี่ย โอ้โห กูลอย ไอ้แมมมอสตัวนี้มันเอาเรื่องจังวะ โอเค ให้มันตีก่อนแล้วก็เราค่อยสวน ทีเร็ก โอเค ตัวนี้กาก ฆ่าได้สบาย นี่ ตบหมดอ่ะ ไม่เกี่ยวลูกใคร ขวางหน้ากูก็คือตาย นี่ ขอหาวิ่งผ่านหน้ากู บินมาทำไม ฮะ อย่ามาห้าวบอกเลยตัวนี้ โหด ขนาดเลเวลแค่ 390 นะ ตอนจับ โหดได้ขนาดนี้นะ ถ้าแบบเลเวล 405 จะโหดขนาดไหน มา นี่พวกเจ้ามันเก่ง เก่งโดยเฉพาะไอ้ตัวที่ไม่มีทางสู้นะ พวกกวางนี่ โอ้โห เก่งกันจัง ไล่ฆ่ากันยับ มาเจอกูนี่อ่ะ มาไอ้ช้าง เฮ้ย ตัวนี้โหด เอาไปกินโหดๆอ่ะ ผมชอบ ผมชอบ ตัวนี้เลือดเท่าไหร่ โอ้ย เลือดน้อย เลือดน้อย ตัวนี้ สบาย ไหนขอ test damage หน่อย ตัวเลือดเยอะๆน่ะ ตอนนี้จะตายอยู่แล้ว มีตัวไหนแบบให้เรา test damage ได้บ้าง นี่อย่าบินมาบอกเลย บินเข้าหาพี่ก็คือบินหาความตาย มา ตัวนี้โอ้โหเลือดน้อย ได้มาอีก5เวล โอ้โห damage นี้บอกเลย โหดแน่นอนตัวนี้ เฮ้ยเจอแมมมอสแมมมอส ตัวนี้ โอ้โห เลือดน้อยว่ะ 4,000 เอง แต่มีทีเร็กอยู่ ฮึบ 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 เข้าไป เอาเข้าไป ตบ ตบ ทีเร็กตัวนี้เป็นไง โอ้โห กากเกิน โอ้ย แก๊ง raptor ว่ะ เฮ้ย ขอทำลายแก๊ง raptor หน่อย โอ้ย มากันเยอะจัง โอ้ย เกือบ10ตัว โอ้ย รวมแก๊งว่ะ หรือจะมี alpha raptor วะแถวนี้ ทำไมมันรวมแก๊งกันเยอะจัง แต่ไม่น่าจะมีหรอก ได้มาอีก2ขั้น โอเค โอ้โห เลเวลขึ้นดีมาก ยิ่งตัวโหดๆนะ แล้วก็มีคูณ3 แล้วก็มีพรีเมียมนะ ขึ้นดี บอกเลยแป๊บเดียวก็ เลเวลบอกเลยว่ากระฉุด ถ้าพิจารณา คลิปที่แล้วเลย มึงไปไหน นี่ 4,000 เฮ้ย ไม่ตาย เอาตาย นึกว่ามันจะรอด 2,000 ก็ทีเดียวนะ บอกเลย เฮ้ย แก๊งช้าง ซ้ายมือ ช้าง นี่ หันพวงมาลัยไปหาช้างเลย ผมชอบนะช้างมา เลือด 6,000 โอเค ถือว่า test damage ให้เราอย่างดี โอเค 6,000 ทีเดียวตาย ตัวนี้เท่าไหร่ โอ้ พันกว่า ไหนว่าตัวเลือดเยอะๆ มาหน่อย ช้างตรงนี้เหรอ เลือดเท่าไหร่วะ เยอะเปล่า อ๋อ เลือด 4,000 เอง นี่ สวัสดีเจ้ากวาง เฮ้ย กูอยากไปฆ่ากวางดิ เออ เราเป็นพันธมิตรกัน เราต้องช่วยกวาง ไม่ใช่ไปฆ่ากวางเอง ปะโท โทษที โทษที ตอนนี้เลือด จะตายอยู่แล้ว มา เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วยเอง ไอ้ทีเร็ก โอ้ยช้างด้านหน้าโดนล้มเดี๋ยวผมมาช่วยช้างนะจังหวะนี้ ตบไปทีหนึ่ง เอาช้างตายไปด้วยโอ้โห อุตส่าห์ใจบุญนะว่าจะแบบไปช่วยช้างไป ช่วย ช้างซะหน่อย แต่มันโดนการโจมตีของเราแบบทีเดียวก็คือ เดสโมเล่นะทุกคน ตายเลย แรงอะไรขนาดนั้น เนี่ยเลือด 2,000 นี่ไม่ต้องสืบนะ ทีเดียวคือ ร่วง นี่ตอนนี้ก็เน้นไปแบบ damage แบบเยอะๆไปเลย ตัวมันใส่โจมตีอยู่แล้วนะไอ้พวกนี้ พวกกินเนื้อนะ ไปไหนอาเจน ไปไหนมาลงมา โอเคมันไม่ตามเราก็ ปล่อยมันไปถือว่าเป็นโชคดีของมัน พี่มาแล้วเว้ย พี่มาแล้ว มันจะคำรามคำรามคำรามเหรอ หมิ่นขี้ปากไม่ต้อง นี่กูก็คำรามได้เว้ย คำรามดิ เร็ว เฮ้ยเลี้ยงให้เชื่องหน่อย นี่คำรามคำราม เอาแล้วผมทิ้งสีไปแล้วด้วยทิ้งไว้ไหนวะ โอ้สวยเลย โอเคงั้นสีก็ประมาณนี้ไปก่อน ถ้าได้ใส่อีกประมาณสัก 4-5 อันน่าจะ สวยนะสำหรับสไปโนนะ ลืมดูเมื่อกี้โอ้โห สวยเลย สีเราแบบยังไม่ได้เฉิดฉายเลย ตัวนี้ 3,000 โอ้โหมีแต่แบบ เลือดแบบน้อยๆนะ ไม่มีแบบหลักเป็นหมื่นเลยเลย 8,000 ตัวนี้เทสได้ดีเทสได้ดีทีเดียว ร่วงนะ 8,000 8,000 ก็ไม่ได้เยอะนะ damage พี่มันโกงเกินไง มันโกงเกินนี่วะเกินต้านวะทุกคน เฮ้ยช้างมาไงมันโดนกูแน่ มาเกิดตรงหน้าต่อหน้าต่อตา เลือดไม่เยอะไม่สน กูฆ่าอย่างเดียววันนี้ กวางเราจะไม่ยุ่งนะ ไอ้พวกที่แบบไม่โจมตีเราก่อนเราก็จะไม่ยุ่งนะ ปล่อยให้แบบระบบนิเวศทำงานบ้างนะ ถ้าเราฆ่าหมดนี้บอกเลยว่าแย่แน่นอน โอ้โหหมาป่าเยอะจัดตรงนี้มากูมาแล้ว นี่ธรรมดาเลย ธรรมดาก็แรงเอาเรื่องบอกเลย เอ้ยหมาป่าหมาป่า ชอบข้าวนะไอ้พวกหมาป่าเนี่ย ขั้นต่อไป speed ไหมโอ้ขึ้นน้อย damage นี่แหละดีสุดแล้วนะ ไหนใครจะห้าว มาอีกสักตัวสองตัวไหม จะได้โชว์แบบศักยภาพซะหน่อย โอ้โหพวกนี้มันไม่คณามือพี่เลย ตัวทีตัวละทีนะทุกคน แรงมากบอกเลยสไปโน ขึ้นตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้ได้ไหม ไม่เข้าว่ะ ทางประตูก็มีกูก็เสือกไม่เข้าเนาะ จอดได้อีกสักตัวไหมตรงนี้ได้ตัวหนึ่งพอดีเลย โอ้ยออกยาก ก็โอเคครับผมก็สำหรับสไปโนตัวนี้นะ บอกเลยว่าสีค่อนข้างที่จะ โดดเด่น พอสมควรนะ ถ้าตอนกลางคืนนี้บอกเลยว่า สวยมากตัวนี้ สีนี่แบบโอ้โหบอกเลย อยากแจม โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย